เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่กับผม LIGHTSTRONG กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปที่ผมคิดอยู่นะว่าจะทำหรือไม่ทำดี แต่ว่าก็มาทำให้ดูแล้วกันนะครับผมมาแบ่งปันให้กับน้องๆแล้วกันนะครับ ก็คือคลิปนี้ผมได้ทำการไปซื้อตั้งค่ามาเว้ยนะครับเป็นตั้งค่ายิงหัวในเกม FreeFire นะครับผมในราคา สามร้อย บาทนะครับคือทุกวันนี้นะครับมันมีการซื้อขายตั้งค่ากันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มันก็มีมาแล้วพักใหญ่นะครับเรียกได้ว่าทุกวันนี้อะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับแม้กระทั่งการแจกตั้งค่าเนี่ยก็เอามาขายกันนะครับผมก็ผมก็ได้ไปซื้อมานะครับในราคา สามร้อย บาทนะครับผมก็ไม่บอกแล้วกันนะว่าซื้อมาจากใครนะครับผมก็จริงๆมันมีหลายราคามากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักร้อยไปจนถึงหลักพันเลยก็มีนะครับวันนี้ผมก็เลยลองไปซื้อมา สามร้อย บาทนะครับผมมาดูว่าไอ้ตั้งค่าที่มันขายกันกับที่ตั้งค่าผมแจกน้องๆอยู่ทุกวันเนี่ยมันจะต่างกันหรือเปล่า หรือว่ามันจะเวอร์กว่าที่ผมแจกทุกคนอยู่ทุกวันหรือเปล่านะครับผมก็เลยลองไปซื้อมา แต่ผมไม่บอกนะว่าผมไปซื้อมาจากใครนะครับผมเขาบอกว่าห้ามบอกว่าไปซื้อมาจากไหนนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเปิดเผยไม่ได้นะครับผมแต่ก็ช่างมันครับเพราะว่าเราไปซื้อมาเองนะครับผมก็ไม่เป็นไร แต่ที่ผมนำมาให้ทุกคนดูในวันนี้ก็คือว่าผมทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามันต่างหรือไม่ต่างแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะผมก็ไปซื้อมานะครับการตั้งค่ามันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับมันก็แค่ปรับในตัวเกมนะแล้วก็ปรับ ดี พี ไอ ในมือถือก็แค่นั้นนะครับผมเรามาดูดีกว่าครับว่าที่ผมไปซื้อมาเนี่ยตั้งค่าได้มาแบบไหนนะครับผมไปและนี่ก็คือตั้งค่าที่ผมไปซื้อมานะครับสำหรับมองรอบๆเนี่ยก็จะเป็น เก้าสิบห้า นะครับกล้อง Red Dot นะครับอยู่ที่ สิบสาม แล้วก็ scope สอง และ scope สี่ เป็น หนึ่งร้อย นะครับส่วนลำกล้อง sniper เป็น สี่สิบ ส่วนมุมมองอิสระก็จะเป็น หกสิบสี่ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมผมก็มองว่ามันแปลกๆนะตั้งค่าแบบนี้เออแต่ก็ไม่เป็นไรเราไปซื้อมาก็ลองดูนะครับผมและนี่ก็จะเป็นปุ่มที่ผมตั้งไว้นะครับผมสำหรับปุ่มเนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับเพราะว่าความถนัดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับผมเออส่วนใครที่อยากจะตั้งตามก็ลองไปตั้งตามกันได้เลยนะครับผมอ่าส่วนตัวผมเป็นคนที่เล่นสี่นิ้วนะครับผมสำหรับปุ่มมันก็เลยอาจจะดูแบบลอยเต็มหน้าจอไปหมดนะครับผมเออก็คือผมมองว่ามันไม่ตายตัวนะครับผมที่จริงผมซื้อมาตั้งค่าของปุ่มมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเล่นยังไงมันก็เล่นไม่เข้ามือนะครับก็คือมันสู้ความถนัดเราไม่ได้อยู่ดีนะครับผมเออผมมองว่าสำหรับปุ่มเนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับผมเออส่วนตั้งค่า ดี พี ไอ นะครับผมซื้อมาอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ ซึ่งมันก็เป็น ดี พี ไอ ที่มาตรฐานสำหรับผมนะจริงๆก็คือแบบไม่ต้องซื้อก็ได้นะเอาตรงอ่าสำหรับตั้งค่าอ่าพวกนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มาตรฐานทั่วไปเอาจริงๆนะครับผมก่อนอัดคลิปผมก็ได้ทำการไป test ในห้องซ้อมมานะครับคือมันน่าตกใจมากๆครับคือมันยิงหัวได้แบบเวอร์มากๆนะครับผมนัดเดียวคือโดนเลยนะครับน่าจะเป็นปืนลูกซองปืน เอส เอ็ม จี แล้วก็ปืน Desert นะครับคือมันติดหัวแบบเวอร์มากๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ติดแบบแดงแป๊ดทุกเม็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่ามันก็มีส่วนที่เป็น damage แดงเนี่ยค่อนข้างเยอะเช่นกันครับอ่าผมก็ได้ไป test มานะครับก็คือแบบมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่ามันติดทุกเม็ดเลยนะครับมันก็คงจะเวอร์เกินไปนะครับแต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าไอ้พวกตั้งค่าราคา เป็นพันเนี่ยมันจะเวอร์ไหมมันจะยิงแล้วติดทุกเม็ดหรือเปล่า มันจะมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วนะครับผมมองว่ามันเฉยๆครับผมสำหรับตั้งค่าแบบนี้กับตั้งค่าที่ผมมาสอนอยู่ประจำเนี่ยผมมองว่ามันไม่ต่างกันเลยครับทุกคนอ่ะก็ลองเอาไปปรับกันดูนะครับอันนี้ผมซื้อมาแจกทุกคนเลยนะครับผมที่ผมไม่ซื้อราคาแพงๆมาเพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันต่างกันหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ต่างเนี่ยผมก็จะไม่ได้แบบเสียงโง่ไงเออไม่หลงไปซื้อราคาเป็นพันไงเออก็เลยอยากรู้ว่าไอ้หลักร้อยมันจะต่างกับที่เรามาแจกบ่อยๆหรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่ามันก็ไม่ต่างกันหรอกนะจะซื้อหลักพันมันก็ไม่ต่างกันหรอกเอออ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไป test ให้ดูสดๆในหมาป่าเดียวดายแล้วกันนะครับผมมาดูว่ามันจะยิงหัวได้แบบเวอร์หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับไปดูกันเลยดีกว่าครับผม let's go อ่ะเรามาอยู่ในโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับมา test ให้ดูสดๆเลยนะครับว่าตั้งค่าสามร้อยบาทเนี่ยมันจะเวอร์หรือเปล่านะครับผมอ่ะทำขึ้นเพื่อทดสอบว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่านะกับตั้งค่าปกติที่เราเอามาแจกกันแบบฟรีๆนะครับผมโอเค ปังอุ้ยแดงแป๊ดเลยเม็ดเดียวนะทุกคนนะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหเกือบเกือบเกือบเราก็เกือบแตกเหมือนกันครับผมใครที่คิดจะไปซื้อนะครับผมก็ดูคลิปผมให้จบนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับก่อนที่จะไปซื้ออะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะเออว่ามันคุ้มไหมสำหรับตั้งค่าที่เขาเอามาขายนะครับผมมันก็มีขายทั่วไปนะครับตอนนี้ก็คือระบาดมากๆเลยนะครับมีแบบหลายตั้งค่ามากๆตั้งค่านักแข่งตั้งค่าสายไฮไลท์ก็คือมีครบเลยนะครับผมปั้งเขาให้เนี่ยครับผมมันก็ไม่เชิงแบบติดหัวทุกเม็ดนะเนี่ยไงมันก็มีติดโอ้โหโดนสังหารทุกคน เออมันก็มีแบบติดตัวบ้างนะครับผมไม่เชิงแบบเวอร์ติดหัวทุกเม็ดเลยนะครับ มันก็อยู่ที่การเล่นของเราด้วยนะครับ ผมมองว่ามันไม่ค่อนข้างจะเกี่ยวกันเนาะ เออ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมเออ ผมมองว่ามันมันก็เฉยๆนะทุกคนนะ มันไม่ค่อยต่างกันหรอกนะครับ เออ มาดูว่าผมจะยิงหัวได้ไหม เกมนี้นะครับผม ปังเขาให้ นี่ไง ขาวโบ๊ะเลยทุกคนดูดิ มันไม่มีอะไรแบบเวอร์อะไรขนาดนั้นนะ แต่ดอกแรกเมื่อกี้คือแบบแดงแป๊ดนะทุกคน ปังเขาให้อุ้ย เช็ดเค แดงแป๊ดเลยครับเมื่อกี้ ว้าว ทุกคนทันหรือเปล่าเมื่อกี้ แดงแป๊ดเลยนะเมื่อกี้นะ อ่า แต่สำหรับผมก็คือผมมองว่ามันอยู่ที่จังหวะด้วยแหละ แล้วก็อยู่ที่ช่วงของศัตรูด้วยนะครับผมสำคัญที่สุดเลยก็คืออยู่ที่การเล่นของเราด้วยนะ ผมมองว่าตั้งค่ามันเป็นแค่ปัจจัยเสริมแค่แค่นั้นนะครับผมปัจจัยหลักก็คือการเล่นของเราดีๆนี่เองฮะโอเคครับผม ฟังเขาให้ดูดิ ก็มีขาวบ้างนะทุกคนนะ ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผม มาแดงไหมแดงไหม ขอหนึ่งเม็ดปั้ง ว่าไงครับ ว่าไงครับผม ขอหนึ่งเม็ดปั้ง อุ้ย เช็ดเค เม็ดเดียวครับ แต่ผมก็เกือบแตกเหมือนกัน เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องทุกคน วันนี้ผมซื้อมาแจกทุกคนโดยเฉพาะเลยนะ จริงๆผมก็ไม่อยากทำคลิปนี้หรอก แต่ว่าผมก็อยากจะรู้ถึงความแตกต่าง ไอ้เรื่องของการซื้อขายตั้งค่ายิงหัวเนี่ย ที่มันมีมาได้ระยะพักหนึ่งแล้วนะ ว่ามันมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วมันต่างกันเหรอ ผมก็เลยอยากรู้ว่ามันต่างจริงๆหรือเปล่า ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาแจกทุกคนเลยแล้วกัน ขออีกหนึ่งเม็ดครับพี่ ปั้ง ยังไงครับ เอ ซี แปดสิบ กระโดดมาจังหวะนี้ ปั้ง โอ้โห หืมชอบสังหารทุกคนอะไรเนี่ยยิงหัวสิเพื่อนโอเคครับผมต่อจากนี้คือของจริงครับผมผมให้มันแค่สองตาแค่นั้นเองแหละต่อจากนี้ผมจะเอาจริงละมาขอปืนอะไรก็ได้พี่จังหวะนี้ได้หมดครับจัดไปครับปืนรูดเดี๋ยวจัดให้ครับผมหัวแตก motherfucker อย่างแน่นอนครับยังไงครับจังหวะนี้ปาดขวามายังไงครับพี่ยังไงครับพี่หืมไม่ยอมโผล่ครับทุกคนนี่เรามาเล่นซ่อนแอบหรือเปล่าครับเนี่ย อะไรวะเขาไม่ยอมโผล่เลยว่ะเอาไงดีครับนี่เต้นรอแล้วกันเฮ้ยมาแล้วจะ ยู เอ็ม พี รูดหัวหน่อยเป็นไง ไหนเอ่ย วิ่งมา ไหนต่อครับโดดมา เรียบร้อยครับผมเฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะตั้งค่านี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าไอ้ตั้งค่าหลักพันมันจะเป็นยังไงวะเออทุกคนไหนใครซื้อตั้งค่ามาแล้วหลักพันลองมาคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่ามันดีหรือเปล่านะมันมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่านะ ปรึ้ง ยังไงพี่ปรึ้งเรียบร้อยโอ้โหทุกคนแดงทุกเม็ดครับเมื่อกี้เฮ้ยเอาเรื่องว่ะมาครับผมอีกหนึ่งตาครับผมเอาเป็นปืนเนี่ย Desert แล้วกันครับมาผมจะเป่าหัวเม็ดเดียวรู้เรื่องเลยนะใครที่ซื้อตั้งค่าหลักพันมานะก็ลองมาพูดคุยกันหน่อยครับผมว่ามันดีไหมเออเผื่อผมจะได้ไปซื้อบ้าง <laughs> โอเคครับผมก็มันมีคนดังบางคนขายนะตั้งค่าเนี่ยแต่ว่าผมไม่ขอพูดแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียหายเขาโอเคครับยังไงพี่ครับปั้ง หืมโดดมาครับปั้งโอ้โห เฉียวไปนิดเดียว ยังไงครับโผล่หรือเปล่าโผล่หรือเปล่าโผล่มาจังหวะนี้โอ้โหโดนว่ะ ขอสักทีเถอะนี่ไงเรียบร้อยครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตั้งค่าราคาสามร้อยบาทเป็นตั้งค่ายิงหัวนะที่ผมไปซื้อมานะครับแล้วก็เอามาทำคลิปนี้ให้น้องๆได้ดูกันนะครับว่ามันมีความต่างหรือเปล่าสำหรับตั้งค่าที่ผมมาแจกอยู่เป็นประจำกับตั้งค่าที่เขามีขายกันในโลกโซเชียลนะครับผมอ่ะก็สำหรับส่วนตัวผมแล้วนะเฉยๆครับอ่ะผมมองว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยครับเพราะว่าตั้งค่าที่เราแจกกันทั่วไปเนี่ยมันก็ยิงหัวได้อยู่แล้วปะเออผมก็เลยมองว่าอืมมันไม่ได้เกี่ยวหรอกแล้วก็อีกที่สำคัญเนี่ยผมว่าปัจจัยหลักก็คือการเล่นของเราดีๆนี่เองนะครับผมตั้งค่ามันเป็นเพียงแค่ปัจจัยเสริมแค่แค่นั้นนะครับผมอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่คิดจะไปซื้อตั้งค่าอยู่นะตอนนี้ก็ลองดูคลิปผมให้จบนะครับก็ลองพิจารณากันนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับผมแต่ไอ้พวกราคาหลักพันมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะใครจะไปรู้เออแต่สำหรับผมผมมองแล้วว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับผมอืมผมคิดว่ามันก็คงจะเหมือนกันนั่นแหละเออโอเคครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ LIGHTSTRONG ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม let's go.